โอ้ยติดนะครับ ติดไม่มีคนช่วยนะครับงานนี้ครับ สวัสดีครับผมสวรรค์ RC นะครับวันนี้นะครับผมจะเอารถไถเดินตามนะครับวันนี้เราจะไปกระทุกแตงโมกันนะครับในสวนครับ แต่วันนี้ฝนตกนะครับเราก็ต้องลุยทางโคลนกันไปหน่อยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเริ่มงานกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหครับ ลุยป่าครับระวังครับ โอ้ ติดต้นไม้ครับ โอ้โห มาแล้วครับ ลุยเต็มที่ครับไปครับ ตอนนี้นะครับเราเอาแตงโมขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เราดูครับนี่ครับแตงโมของเรานะครับเอาละครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องออกจากไร่กันครับ เอาครับไปครับ วันนี้เราเอาแตงโมไปขาย ในตลาดกันครับ เอาละครับเราออกจากสวนมาได้แล้วนะครับ เอาละครับเราขึ้นถนนคอนกรีตมาแล้วนะครับ ไปครับเราจะไปส่งร้านค้ากันครับ ครับเราต้องข้ามร่องน้ำตรงนี้นะครับ ระวังครับ ติดไหมครับ โอ้โหครับไม่ติดครับลุยครับดูครับ ไปได้ครับไปครับ ใกล้ถึงร้านค้าแล้วนะครับ ครับช่องนี้ครับ ลุยป่ามาจากทุ่งแล้วครับ กดให้เต็มที่ครับระวังติดนะครับ โอ้โหล้อหลังครับจมครับดูครับ โอ้ยติดนะครับ ติดไม่มีคนช่วยนะครับงานนี้ครับ โอ้ยไปได้ไหมโอ้โห ไปได้ครับกำลังดีครับโอ้โหล้อหลังครับดูครับ ถอยหลังนะครับจมครับ อ่าเดินหน้าเต็มที่เลยครับ โอ้โห ขึ้นไหมขึ้นไหมอ๋อเดินถอยหลังเดินเต็มที่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเต็มที่ครับ เปลี่ยนมุมขึ้นครับ อ่า ขึ้น โอ้ครับ เอาเต็มที่ครับปั่นเต็มที่เลยครับ เอาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ นั่นครับโอ้โหแรงจริงๆครับ เอาแล้วครับขึ้นถนนใหญ่ใกล้ถึงร้านค้าแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงร้านค้าชายถนนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาแตงโมลงนะครับ มาแล้วครับหกล้อเล็กนะครับเกียมรับแตงโมนะครับไปส่งในตัวตลาดจังหวัดนะครับ อ่าครับเพราะว่ารถไถเดินตามเราเข้าไม่ได้นะครับในตัวตลาดนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราขนแตงโมขึ้นรถหกล้อแป๊บนะครับ นะครับเดี๋ยวเราเอาแตงโมขึ้นรถหกล้อนะครับนี่ครับเป็นแตงโมสเกลของเรานะครับ มันลูกอะไรไม่รู้นะครับผมก็ไม่รู้ <laughs> มันเหมือนแตงโมครับผมเลยเอามาทำนะครับเป็นคลิปเป็นคอนเทนต์นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเอาขึ้นรถหกล้อให้หมดนะครับ นี่ครับ ลูฟี่ไม่ช่วยเลยครับนั่งอยู่บนหลังคารถเฉยเลยครับ <laughs> อืมไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ <laughs> ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น นะครับเดี๋ยวเราขนแตงโมสักแป๊บนะครับตอนนี้นะครับเราเอาแตงโมขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับเอาครับไปครับ โอ้โหเสียงสุดโหดครับ เบาเบาเบาใจเย็นครับแน่นอนจริง ไปแล้วครับ มาแล้วครับ เหยียบเหยียบหน่อยครับไปเลย เดี๋ยวเราจะทำลำลงร้านค้าตรงนี้นะครับ อ้าวกลับลำครับกลับลำ แป๊บนะครับเดี๋ยวเราต้องเปิดกระบะก่อนนะครับ นี่ครับเราฟางรองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทำการดั้มแตงโมลงนะครับเอาละครับ เอาละครับดั้มเลยครับ เบาเบาเบาโอ้โห ไปเลยครับไปเลย ครับเละเทะครับแตงโม <laughs> ใช้ดั้มลงนะครับเอาละครับคนขายเรานั่งรอขายแล้วนะครับ ก็เสร็จภารกิจของเราวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ